สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าศิธาเตือน เพื่อไทยข้ามขั้ว ใส่ผ่านมอบคะแนนให้กับพรรคสองลุง และต่ออายุตลอดไป นาวาตรีศิธาทิวารี แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยสร้างไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก นาวาตรีศิธาทิวารี ความว่า ฉากทัศน์ที่ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยพยายามเขียนเสือให้วัวกลัว จนขี้หดตดหาย คือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง จะซื้องูเห่า ประชาชนจะอดตายอยู่แล้ว ถ้าตั้งรัฐบาลช้า ลุงจะกลับมาและอื่นๆ แต่ประชาชนไม่ได้กินหญ้า จึงรู้ว่า สิบสี่ พฤษภาคม ประชาธิปไตยชนะอย่างราบคาบ ผลโหวตที่ออกมาคือการจับเผด็จการลงหลุม ปิดผ้ายันบังสกุลเรียบร้อยแล้ว แต่คนที่ไปปลุกผีให้คืนชีพ กลับมาหลอกหลอนได้อีก กลับกลายเป็นพรรคเพื่อไทย พี่ใหญ่ฝ่ายประชาธิปไตย ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่แกว่ง มัดรวมกันไว้ สามร้อยสิบสอง เสียง ดังที่ศิธาเคยเสนอให้ทำ Advanced เอ็ม โอ ยู ย่อมเหมือนเราได้มากกว่าเป้า แลนสไลด์ สามร้อยสิบ ถึง สอง เสียง ประชาธิปไตยแข็งแรงเกินคาด ต่อให้ประยุทธ์ได้กลับมาเป็นนายกคนที่ สามสิบ ลุงก็อยู่ได้ไม่ถึง หนึ่ง ปี เพราะเกินวาระดำรงตำแหน่ง แปด ปี ต้องเลือกนายกใหม่ เผด็จการก็แพ้ราบคาบ เลือกนายกใหม่สวก็ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว เพราะเกินวาระที่เหลืออายุแค่ สิบ เดือน ก็ต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านเก่ากันหมดแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงก็แพ้ราบคาบอีก แต่ถ้าเพื่อไทยนำคะแนนเสียงของประชาชนที่ออกไปโหวตลงคะแนนให้เพื่อไล่เผด็จการ กลับไปทูลหัวใส่พานมอบคืนให้กับสองลุง มันเหมือนการปลุกผีขึ้นมาจากหลุมอีกครั้ง ประชาชนไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าพรรคที่กลายพันธุ์ไขว้ข้ามขั้วจะเป็นซอมบี้ไปได้หรือไม่ อำนาจเผด็จการที่เดิมอยู่ได้ไม่ถึง สิบ เดือน เมื่อได้กำลังเสริมอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง จะได้ต่ออายุออกไปอีก สี่ ปี แปด ปี สิบหก ปี หรือตลอดไป ไม่มีใครรู้ที่สิ้นสุดว่าเผด็จการครองเมืองไปอีกนานแค่ไหน เดิมพันนี้น่ะยิ่งสูงยิ่งนัก สูงกว่าพรบสุดซอย เพราะมันไม่ใช่ทางตัน แต่มันจะทะลุลงถนน โดยศรัทธาประชาชนที่เคยรัก เคยเป็นผนังทองแดง กำแพงเหล็ก คุ้มครองให้ อาจหายวับไปในชั่วพริบตา ความคืบหน้านัดแล้ว สอง สิงหาคม แปด พรรคร่วมคุยก่อนโหวตนายก ปมสสสว ไม่เอาก้าวไกล นายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงความคืบหน้าการนัดประชุมแปดพรรคร่วมภายหลังนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาเตรียมออกวาระการประชุมรัฐสภาเพื่อเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่สี่สิงหาคมนี้ว่า เบื้องต้นจะนัดประชุมแปดพรรคร่วมในวันที่สองสิงหาคมที่พรรคเพื่อไทยเนื่องจากวันที่หนึ่งสิงหาคมยังเป็นวันหยุดหลายคนอยู่ต่างจังหวัดยังไม่สะดวกมาร่วมประชุมจากการพูดคุยกับทั้งสวและสสจากพรรคการเมืองต่างๆจนถึงขณะนี้ทั้งสสและสวยังแสดงความเห็นตรงกันว่าพร้อมยกมือสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยแต่ต้องไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพราะหากยังมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่พวกเขายังยืนยันว่าจะไม่ให้เสียงสนับสนุนนี่คือสภาพปัญหาที่เรายังเผชิญอยู่ขณะนี้ซึ่งคงต้องนำไปหารือกันในที่ประชุมร่วมกันต่อไปจากนั้นพรรคเพื่อไทยจะนัดประชุมสส วันที่สามสิงหาคมที่รัฐสภาก่อนจะโหวตผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่สี่สิงหาคมนี้ความคืบหน้าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังยันแปดพรรคไร้มติผลักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านย้ำให้เกียรติพรรคเพื่อไทยนายวสวัสดิ์พวงพรศรีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังให้สัมภาษณ์ถึงแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนัดพูดคุยเพื่อเตรียมความพร้อมประชุมรัฐสภาเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่สี่สิงหาคมนี้ว่า ยังไม่ได้นัดอย่างเป็นทางการคาดว่าน่าจะเป็นวันที่สองสิงหาคม โดยในการประชุมคาดว่าจะพูดคุยถึงเรื่องหากศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาจะรับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินกรณีรัฐสภามีมติไม่เห็นชอบให้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลซ้ำขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ จะทำอย่างไรต่อการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองพรรคก้าวไกลว่าอย่างไรซึ่งพรรคก้าวไกลน่าจะทำการบ้านมาแล้วรวมถึงความคืบหน้าเรื่องของการหาเสียงของพรรคการเมืองและสวเพราะต่างคนต่างไปพูดคุยกันมาแล้วมาอัปเดตกันเมื่อถามถึงรายงานข่าวพรรคก้าวไกลจะโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแต่จะถอยไปเป็นฝ่ายค้านนายวสวัสดิ์กล่าวว่าไม่มีแต่ยังไงก็ไม่มียังเป็นแปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียงอยู่ ยังไม่ได้มีการคุยกันว่าก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านสักทีมีแต่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยบอกให้ถอยซึ่งไม่ได้ออกมาเป็นมติแปดพรรคร่วม นายวสวัตติ์กล่าวต่ออีกว่าการประชุมแปดพรรคร่วมที่ผ่านมาตนก็เสนอว่าให้ไปขอเสียงพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาแต่ไม่ได้ไปพูดว่าสองลุงและพรรคเพื่อไทยได้รับฉันทามติจากเจ็ดพรรคให้ไปคุยเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นพรรคไหนแล้วแต่พรรคเพื่อไทย เราให้เกียรติเขาที่จะไปพูดคุยกับพรรคไหนเราไม่ได้ไปบังคับว่าต้องไปเอาใครมาเขาบอกเราว่าเชิญมาพูดคุยไม่ได้เชิญมาร่วมไม่ได้อยากให้เอาไปเป็นประเด็นว่าลุงมาด้วยแล้วก้าวไกลจะไปเป็นฝ่ายค้านเพราะแปดพรรคยังไม่มีมติตรงนี้เลยสามร้อยสิบสองเสียงยังต้องมัดกันเพราะหากแตกกันก็จะไม่มีรัฐบาลจากฝั่งที่ประชาชนคาดหวัง เมื่อถามว่าได้สอบถามพรรคเพื่อไทยหรือไม่ถึงการนัดวันพูดคุยเนื่องจากใกล้ถึงวันโหวตแล้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังกล่าวว่ายังเขาคงกำลังประสานกันอยู่งานเขาก็เยอะเราก็ไม่ได้ไปเร่งเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่มีเท่านี้ก็แค่เตรียมตัวเองให้พร้อมความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองรอฟังศาลรัฐธรรมนูญคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมเพื่อพิจารณาว่าจะรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินไว้วินิจฉัยหรือไม่หลังขอให้ศาลพิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งสามกรณีรัฐสภามีมติไม่เห็นชอบกับการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองว่า ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ สำหรับผลการวินิจฉัยเบื้องต้นคาดว่าจะออกได้สามแนวทางคือไม่รับคำร้อง รับคำร้องแต่ไม่มีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีรับคำร้องและมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีไว้ก่อน ถ้าหากมีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งหรือมีคำสั่งให้ดำเนินการอย่างใดๆออกมารัฐสภาจะต้องดำเนินการตามนั้นเนื่องจากคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันกับทุกองค์กรกรณีดังกล่าวผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเห็นว่าการให้ความเห็นชอบรายชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นการกระทำตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ไม่ใช่กรณีการเสนอยติตามระเบียบข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด เพราะการเสนอรายชื่อบุคคล ได้รับการให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีนั้นกำหนดไว้เป็นการเฉพาะตามรัฐธรรมนูญอีกทั้งในข้อบังคับเป็นคนละหมวดกันดังนั้นการดำเนินการของรัฐสภาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมมีการกระทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด มาตรา หนึ่งห้าเก้า และมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นการรัฐประหารโดยรัฐสภาออกมติให้ข้อบังคับอยู่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญหากปล่อยให้รัฐสภาดำเนินการต่อไป อาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรง ยากต่อการเยียวยา จึงมีมติขอให้ศาลกำหนดมาตรการชั่วคราว โดยขอให้สั่งชะลอออกไปก่อน นอกจากนี้ยังมีปฏิกิริยาจากคณาจารย์ด้านนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยต่างๆ ก็ร่วมกันลงชื่อ หนึ่งร้อยสิบห้า คน ออกแถลงการเห็นว่ามตินี้มีความไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายหลายประการ เป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ผิดพลาดของรัฐสภา มติของรัฐสภาในวันดังกล่าวนั้น ที่ให้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ เป็นการเอาการเมืองมาอยู่เหนือหลักกฎหมาย และขัดต่อรัฐธรรมนูญ อันเป็นกฎหมายสูงสุด พร้อมขอเรียกร้องให้รัฐสภายกเลิกมตินี้ หาไม่แล้วการเรียนการสอนนิติศาสตร์ เรื่องลำดับชั้นของกฎหมาย และหลักการปกครองโดยกฎหมายที่มีหลักรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ยากที่จะดำเนินการโดยปกติต่อไปได้ การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญจึงมีความหมาย และกำหนดทิศทางเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรี ไว้เป็นบรรทัดฐาน แต่ถ้าหากศาลไม่รับพิจารณาวินิจฉัย รัฐสภาก็ต้องหาทางออกร่วมกันให้ชัดเจนต่อกรณีดังกล่าวที่หลายฝ่ายไม่เห็นด้วย